สวัสดีพี่น้องทุกทาง YouTube ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีรับชมผู้ที่มาเข้ารับชมรับฟังครับ มื้อนี้ก็ซ่อมตามเคยครับ สายดัน ดันจนบูทโมเลสึกครับ
ออกจนได้ครับ
นี่ครับ เจอเฟืองหนาเนี่ย ดันเข้าไปแน่นี่ครับ เสียเบิดเลย บูทโมเล
ไม่
สึก บูทตัวนี้ก็ตัวละ 450 ครับ คู่นี้ 900
นี่ครับ กับวิธีใส่ครับ
เอาอันนี้ใส่เนี่ย
มีตัวเดียวมีตัวเดียวบ่
เอาจระบี คู่หนึ่งนะเนาะ แตกทั้งสองเลย นี่ก็ 3 ปีแล้วครับ แต่ว่าหนาเติบเลยครับ บ่ธรรมดาครับ
นี่ครับ ความหนามันครับ
ต่อไปเลย สึกครับ ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าฟ้าวๆ อย่าฟ้าวๆ ค่อยๆ ลองให้มันเข้ากัน เออ ค่อยๆ เข้าไป อย่าตอกแฮง ลองมูลี ปัญหาหน้างานมีคู่มื้อเลยครับ
สาวน้อยก็มีเลย
ก็น่าจะ 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มกว่าเพิ่งเลิกมา บ่เป็นอันหนึ่งก็เป็นอันหนึ่งครับ โอ้ย ตีแฮงเลย ตีแฮงเลย พอ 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 ใส่อีก
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งนำกัน ในถุง นะครับ กลางคืนครับ คูโบต้าอยู่ดีบ่ว่าดี แกนก็บ่สึกนะ บ่สึกนะครับ
จับมันน่ะนี่ จับมันในข้างหนึ่ง
จับเนี่ย
จับมันได้นี่ คือสีกนี่ จับเหล็กไว้นี่ มันติงไหม
ครับ โอ้ งานก็มีแต่งานแบบเหลือๆ เขาหรอกครับ ลงบ่ได้แน่ มีแต่ตมหรือบางเกินไป หรือยากครับ รถหลายปีนี้ราคาก็ โอ้ บ่อยากบอกเลย ค่อยๆ ค่อยๆ ลองไปก่อน ให้มันตรง บูทตรง บ่ตรงเลยนะ บ่ตรงบ่เข้าเลย ก็เป็นจั่งใดเนาะครับ ราบรื่นบ่ครับ ทางพี่น้องทางพุ้นครับ บ่ว่าจะเป็นทางรถเกี่ยวเนาะ รถอัดเนาะ รถเกี่ยวก็น่าจะเบิดงานไปละ ก็ยังหลงเหลืออยู่บางพื้นที่ นี่ก็ช่าง
เขายากจังวะ
ซอยกันซ่อมครับ ซ่อมซอยกัน ค่อยๆ ค่อยๆ ให้มันตรงค่อยตอกบุไปอย่าแฮง ตัวเก่ามันก็ โอ้ บ่ตาบ่ตรงคือว่า ค่อยๆ เก่าบ่ ก็เหตุผลที่มันแตกก็คือเฮาดันเฟืองเกินไปแล้ว ดันเฟืองเวลามันแน่นเข้า ขาเกียร์ ขาในมันครับ เฮาดันเกินไปมันก็เฮ็ดให้ร่องสึก ร่องเหี่ยว เฮาว่าไปบ่ได้ก็ดันนะครับ นี่ผลคือสายดันครับ นี่ครับ ดันอย่างเดียวก็นี่แหละครับ ผล งานก็อยากได้ อยากดันแล้วก็ดันอย่างเดียว
ออกแล้วบ่ยัน
ออกแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
แล้วประกอบใส่กันอยู่บ่ล่ะ
ประกอบที่บัดนี้
ประกอบ เอาเข้าไป ยับเข้าไป เออ เออ ให้มันอยู่ อันนี้พอดี
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยว จังหวะ เดี๋ยว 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 โอ้ ตัวนี้ขันนำ
โอ้ คือเลียนออกวะ อุ้ย ฮะ
อ๋อ
ตัวนี้บ่
เออ
19 บ่
17 เบอร์ 17
ทำไมเลียนออก
เบอร์ 17 เนี่ยมันพอดีก่อน มันไหลออกมาพอดี ยับออกมา
อันว่าพ่อใหญ่เติงอันโทรมานั่นบ่ เพิ่นได้ไป
ครับ ครับ มื้อเช้า หลายปานใดบ่ฮู้ มันคุยกันกับพ่อใหญ่ บ่ได้เนี่ย
วันที่ 10 สิไปวัดภูเขียว ไผห้ามก็บ่ฟัง
โอ้ย เอาไป
บ่ได้วะ มันเป็นจั่งใดนี่
บ่เข้าบ่ได้
ยังดิ้นอยู่นี่
บ่ มันมีไอ้น็อตอีกตัวหนึ่งเด้ ตัวนี้ใส่นี่
ได้นี่บ่ โอ้
แม่น
เอาตัวนี้ก่อน หนึ่งก่อน
ให้มันเสมอเกลียวกันเด้
เขาว่า
ได้นะครับ
ได้แล้ววะ
มันจะ ตอนแรกขันแน่นเข้าไป มันมีจังหวะชัก เอ้า
นี่ มาล่ะ
โอ้ย กว่าสิแล้วนะครับ ยามนอนบ่ได้นอนนะครับ ซ่อมยามมื้อคืน
ครับ
จังหวะคลัตช์ก็ใส่นะครับ ฟรีคลัตช์ บ่ทันได้ทดลองนะครับ บ่เคยหมางจักเทื่อนะครับนี่ เทื่อแรก
แรกที่มันครับ
เทื่อแรกเลย
เป็นไง
ทางอื่นราบรื่นบ่น้อครับ แต่ว่าทางนี้ โอ้ ยากครับปีนี้ ยากแฮง เจอแต่นาโลม ถ้าบ่นาโลมก็งานน้อย บ่งานน้อยก็ <laughs> เฟืองบาง พ้อทุกรูปแบบครับ เจ้าของนา เอาแบบบางๆ ก็ได้ ว่าแต่ไกลบ้าน ไปขนง่าย หนาบ่ต้อง หนาแต่อยู่ไกลบ่เอาครับ เว้าหลายก็บ่ได้ครับ เพิ่นมีทางเลือกหลาย
ครับ
มื้อนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มครับ
วันที่เท่าไหร่ล่ะ
4 ทุ่มมาเลยครับ
วันที่ 2 ครับ
กว่าสิเสร็จภารกิจมื้ออื่นต่ออีกครับ ช่วงนี้ก็งานก็มีเรื่อยๆ แต่ว่าบ่หลาย ว่าปีนี้นะ ยอดน่าจะได้น้อยเติบอยู่แล้วครับ เดี๋ยว แน่นบ่ สำหรับคลิปนี้ก็
ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ
ให้ เบิ่งหน้างานนะครับ
มื้อเช้าครับ
เล็กๆ เฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ ครับ บ่ได้เก่งก็เรียนรู้จากประสบการณ์ครับ เริ่มต้นก็จากบ่เป็นหยังเลย
มันบ่เฮ็ดได้
พอเฮ็ดได้ครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ สวัสดีครับ